เมียเตรียมคืนดีผัว เผยโทรคุยกันแล้วพีคสุดๆให้สามชายนอนบ้านเดียวกัน จากกรณีหนุ่มถูกสลากรางวัลที่หนึ่งได้เงินมาหกล้าน เงินเข้าบัญชีธนาคารเมียที่อยู่กินกันมา ยี่สิบหก ปี แต่สุดท้ายเมียเชิดเงินหนีไปกับชายอื่น โดยทางด้านเมียบอกว่าตนไม่ได้ทำอะไรผิด ให้ไปตรวจสอบได้เลยว่าใครเป็นคนไปขึ้นเงินที่กองสลาก มีชื่อระบุชัดเจนว่าเป็นชื่อตน เงินเป็นของตนถูกต้องตามกฎหมายล่าสุดได้มีการโทรศัพท์ถามไปยังนางอังคณา ซึ่งได้เปิดใจว่าเจ้าของลอตเตอรี่ตัวจริง ก็คือสามีของตนจริง ซึ่งหลังจากถูกรางวัลสามีและตน ได้เดินทางไปขึ้นรางวัลด้วยกัน สามีบอกว่าเงินรางวัลทั้งหมดจะแบ่งให้ตนเอง ห้าล้านบาท ส่วนสามีเอาแค่หนึ่งล้านบาท การขึ้นรางวัลตนเองเป็นผู้เขียนชื่อตนเอง หลังใบลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัล ก่อนขึ้นเงิน และตนเองก็เป็นคนขึ้นเงิน ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นยอมรับว่าหลังจากถูกรางวัลมีปัญหาไม่เข้าใจกันเล็กน้อยโดยสามีคิดว่าตนเองหลังถูกรางวัลแล้ว ตนเองไปมีชายคนอื่นไม่ใช่เรื่องจริง และล่าสุดขณะนี้ตนเองได้โทรศัพท์พูดคุยกับสามีแล้ว เข้าใจกันมากขึ้นแล้ว และยืนยันภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้จะกลับไปคืนดีกัน และใช้ชีวิตสามีภรรยาร่วมกันเหมือนเดิม ส่วนเงินรางวัล หก ล้านแบ่งออกเป็น หนึ่ง ล้านสามีเอาไป ส่วนอีก ห้า ล้านตนเองเอามาจัดการ โดยตนเองมีลูกทั้งหมด สาม คน คนโตได้แบ่งให้ สองแสน คนกลางให้ไป ห้าแสนส่วนลูกสาวคนเล็กวัย สิบเอ็ด ปีได้เตรียมเงินให้ หนึ่ง ล้าน ส่วนที่เหลืออีก สาม ล้านเศษ ได้เอาไปใช้หนี้ธกส และยังมีเงินเหลือในบัญชีตนเองตอนนี้อีก สาม ล้านกว่าบาท ยังไม่ได้คิดจะเอาไปทำอะไร ซึ่งหลังจากคืนดีกันแล้วจะตกลงกันเรื่องการแบ่งเงินกันใหม่ ซึ่งทางด้านของนายเทิดศักดิ์กันมณี สามีของนางอังคณารัตน์ระบุว่า ตนเป็นสามีคนที่สองของนางอังคณา และพิการต้องนั่งบนวีลแชร์ แต่ตนจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายกับฝ่ายหญิงส่วนนายมณิษฐ์ก็อาศัยอยู่ด้วยกันและเป็นคนดีมาก ขอขอบคุณข้อมูลจาก mumkhao ขอบคุณค่ะ